โอ้นะคะ วันนี้เรามาชมสวนมะม่วงกันนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงแดงจักรพรรดินะคะ เพื่อนๆเนาะ แดงจักรพรรดิเป็นมะม่วงแฟนซีนะคะ ตอนนี้เริ่มแก่แล้วนะคะ ลูกลูกออกจะเป็นสีนี้แล้ว ลูกแก่แล้วนะคะ เพื่อนๆ ลองมาดูนะคะ แดงจักรพรรดิ แต่ยังไม่จัดนะคะ ลูกสวยนะคะ ออกเป็นสีแดงเลย นะคะ แดงจักรพรรดิ ลูกนี้สวยมากเลย มะม่วงแดงจักรพรรดิ ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ พาชมสวน สวยงามนะคะ แดงจักรพรรดิ มะม่วงสวยจริงๆ สวยงามจริงๆนะคะ